มันเป็นไปได้ไงที่ผลโพลออกมาว่าไม่เชื่อมั่นรัฐบาลคือภาษาอาจจะใช้คำว่าไม่ไว้ใจก็แล้วแต่แต่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เชื่อมั่นทหารแต่ไม่เชื่อเชื่อมั่นรัฐบาลแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเป็นรัฐบาลชุดนี้ผมไปฆ่าตัวตายนะไม่ใช่แค่ลาออก จริงๆพี่น้องคืออย่างที่ท่านสุโรจน์พูดถึงถึงอุดมการณ์ของนักการเมืองประเทศที่พัฒนาถ้ามีอะไรไม่ดีมันต้องรับผิดชอบแล้วประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนลาออกลาออกไปเลยเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นคุณแล้วประชาชนเชื่อมั่นทหาร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อมั่นรัฐบาล สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่าแค่ลาออกเลยไปผูกคอตายด้วย แล้วยิ่งมาดูสสในสภาอย่างเงี้ย พรรคการเมืองต่างๆที่มีสสในสภาเนี่ย ประชาชนไม่มีความหวังเลยรวมทั้งรวมทั้งไม่มีความหวังคือตัวเลขรวมของความไม่มีความหวังสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้มันได้กินกันในประชาชนเสียเปล่าๆพี่น้องเห็นนะครับว่ารัฐบาลคนไม่เชื่อมั่น พรรคการเมืองสสประชาชนไม่เชื่อมั่นประชาชนเชื่อมั่นทหาร และผมเชื่อว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือภาคประชาชนแม้แต่พรรคการเมืองผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็เชื่อมั่นพรรคไทยภักดี